ทุกคนสามีเจ๊หมูนางไปซื้อของที่ตลาดมาค่ะ แล้วบอกว่าจะทำหมูทอดเบียร์ให้กิน นางบอกว่าจะทำให้กินแบบอร่อย แล้วก็ทอดแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำจิ้มแบบเข้มข้นไปอีก แบบนี้ใครจะอดใจไหว แค่ได้ยินชื่อเจ๊หมูก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าคอหมูทอดเบียร์จะเป็นยังไง ไม่รอช้าแล้วจ้ะเจ๊หมูขอตัวไปดูนางทำที่ครัวก่อนนะ เริ่มจากนางจะนำคอหมูชิ้นใหญ่ๆค่ะมาหั่นครึ่ง จากนั้นก็นำคอหมูไปเตรียมหมักได้เลยค่ะ เริ่มจากนำคอหมูใส่ลงในชาม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย จากนั้นนางก็เทเบียร์ลงไปได้เลยค่ะ เทให้ท่วมคอหมูของเราเลย แล้วก็ขยำสักเล็กน้อยนะคะ ต่อด้วยแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปหมักกับคอหมูได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้มือขยำให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นนางก็จะมาทำน้ำจิ้มต่อเลยค่ะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกใส่ลงในถ้วย นางก็จะกดน้ำร้อนมาผสมด้วยนะคะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว พริกป่น จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ใส่ต้นหอมตามลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันทั้งหมดได้เลยนะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดี เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาเริ่มทอดคอหมูกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะตามด้วยน้ำมันค่ะ เทลงไป วันนี้ใช้เยอะนิดนึงนะคะทุกคน น้ำมันร้อนแล้วก็ตามด้วยคอหมูที่เราได้หมักเอาไว้ค่ะ นำลงไปทอดทีละชิ้นค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเอาค่ะทุกคน จากนั้นก็คอยพลิกกลับด้านคอหมูไปเรื่อยๆได้เลยนะ เดี๋ยวคอหมูของเราจะไหม้เอาค่ะ ถ้าเราไม่พลิก ทอดหมูเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ ทุกคนถึงจะอร่อยแล้วก็กรอบดี กรอบนอกฉ่ำในเวอร์ ทอดกันไปแบบชุ่มฉ่ำได้เลยค่ะ และที่สำคัญไม่เมาแน่นอนค่ะ พอคอหมูเริ่มสุกแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะ พอหายร้อนแล้วนางก็จะนำคอหมูมาหั่นได้เลยค่ะ นางจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเล็กใหญ่ตามใจชอบได้เลยค่ะ เรียบร้อยก็นำไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน วันนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มอร่อยๆที่นางทำ ส่วนคอหมูทอดก็ฉ่ำมากกรอบนอกนุ่มในซะเหลือเกิน จิ้มน้ำจิ้มเพิ่มความแซ่บไปอีกค่ะ ก็ให้นางชิมไปเลยนะ โอ้โหว่าจะอร่อยแค่ไหน นางบอกว่าติดใจมาก วันหลังต้องมากินอีกแน่นอน จดสูตรตามเลยนะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ